ลูกเอ้ย ปวดแมวได ปวดแมวเลยลูกเอ้ย
ลูกเป็นหยัง อีลูกเป็นหยัง ปีหน้ามาพี่มา มาเว้านำอีบ่าวมา พี่มา จักไปไส โดย ลูกจะไปหลิ้นสะไลเด้อบ่ มาหาอีบ่าวมา อีบ่าวพาไปมา ไว มาหาอีบ่าวมา อีบ่าวสิพาไปมา โอ้ มันไผฮ้ายหลานกัน ซั่วจะดี มันไผฮ้ายหลานกันดี โอ้ อย่ามา อย่ามา มาหาอีบ่าวมา อีบ่าวสิพาไปมา โอ้ สะไลเด้อเป็นเหตุบ่ลูกบ่ สะไลเด้อเป็นเหตุบ่ มาหาอีบ่าวอีมา โอ้ มา ปิ้นมาพี่มา ปิ้นหน้ามาเนาะ อีบ่าวสิถามนี่ บักทอจะไปไส โอ้ สะไลเด้อเป็นเหตุบ่ล่ะบ่ โอ้ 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 โอ้ย แม่นางบ่พาไปบ่ลูกบ่
ไปมาเลยสะลูก เออ อยากไปสิบัดนี้
บักทอคืออยากหลิ้นหลายแท้ เขาเจ้าสิปิดแล้วลูก
เขาปิดแล้วหาจะได้
เด้ เขาสิปิดแล้ว
มันบ่ยอม
โอ้ ไปหาลูกค่อย พี่มา มาหาอีบ่าวพี่มา อีบ่าวสิพาไป มาลูกมา มาลูกมา โอ้ย ไผให้ ไผบ่พาลูกข้อยไปเนาะ ซัวแท้เด้ มาพี้มาลูกมา อย่ามา อย่ามา อีบ่าวสิพาไปมา อย่ามา อย่ามา
พะดามันสู้ตายแหละ พะดาแฮงมา แฮงมาของกู
ลูกอย่าไปม้างเฮือนแหม โดย แม่นางบ่พาลูกไปบ่ อย่ามา มาหาอีบ่าวมา อย่ามา อย่ามา โอ้ย ไปหาลูกข้อยปา มาพาเฮือนแหละ
ตายแล้ว หมุนมาแล้ว พะดาเฮือน โอ้ย เดี๋ยวด่าเอ้ย
โอ้ย อย่ามา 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 อีบ่าวสิพาไปมา โอ้ย แพงเด้ โอ้ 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 เฮ้ มาประตูมันแล้ว เอามา โอ้ย ไปหาลูกข้อยเด้ อย่ามา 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 มา อีบ่าวสิพาไปมา มาหาอีบ่าวมา มาหาอีบ่าวมา ให้บ่มีน้ำตาเลย อย่ามา โอ้
เห็นทางไหน
พาไปแล้ว หลิ้นจนว่าเป็นชั่วโมงละ แล้วเอามากินนี่ละไห้ อยากไปอีก บ่อยากมา โอ้ โอ้ อย่ามา อย่า อีบ่าวแพงมา โอ้ย ไปหาลูกข้อยเด้ อย่ามา อย่ามา
โอ้ย ข้อยจะเมือบาดนี้
โอ้
มื้อนี้มันซ้ำตาย โอ้ มา มา ลงมา มา
โอ้ โอ้ คนหล่อไห้บ่ คนหล่อไห้ขี้ร้ายเลยลูกเอ้ย ใช่ไหม มา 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 ไป อีบ่าวสิพาไปมา
มา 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 แม่สิพาไป มา มา มา
โอ้ย
เร็วๆ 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 อยากไปบ่นี่ มา มานุ่งแพมเพิร์สนี่ ใครอยากไปฮะ ไปบ่หรือบ่ไป ไป ไป ไป
มา อย่ามา อย่ามา
ตัวมา
อย่ามา
เอ้ย มา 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 เอาแล้ว นุ่งแพมเพิร์สแล้วยังไปนะ
ไปนุ่งแพมเพิร์สก่อน ไป
เอา มานุ่งแพมเพิร์สแล้วไป
ไป แก้เครื่องใส่แพมเพิร์สไป แก้ส่งใส่แพมเพิร์สก่อนจั่งไป ไป โอ้ สไลเดอร์เป็นเหตุ โอ้ย อย่ามาลงมา โอ้ย ไห้บ่มีน้ำตา โอ้ย อย่ามา โอ้ย ไปหาลูกกัน อย่ามา อย่าไป ไปหลิ้นไป ไป มา อีบ่าวพาไป มานี่ เอาเงินนี่ นี่เงินอีบ่าวก็มีนี่ลูก <coughs> ดา โอ้ย มื้ออื่นถ้าจังไปลูก อันนี้ อันนี้ไป ไปดิ อันนี้ถือเงินนี่ไป สิพาไปนี่ เอา ไปได้ โอ้ ไป อีบ่าวสิพาไป ไปลูกไป <laughs> อีบ่าวสิพาไป ไปลูกไป ไปลูกไป โอ้ย
โอ้ย น้ำลายกระเหยบาดนี้
โอ้ย
<laughs>
อย่ามาลงมา โอ้ย มา มา อีบ่าวไขประตูให้มา มา อย่ามา มา มา อีบ่าวไขประตูให้เด้อ มา อีบ่าวไขประตูให้ก่อนเด้อ เออ อย่ามา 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 อย่ามาก่อน เอามานี่ ไขประตูตัวนี้ ไขนี่บ่ เออ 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 ฮะ ไขบ่ได้บัดนี้ เสื้อกะเปื้อนบัดนี้
เออ เปื้อนหมดแล้ว
เอามาไขหนูสา เอามาไข ให้แม่นางไขให้หนูอะ ให้แม่นางไขให้หนู เออ
โอ้ย ไหนๆ เด้ ฮะ มันบ่ออกเลยลูก
อยากไปหลิ้นสไลเดอร์ หากะพามากินนี่อะ หลิ้นบ่สะใจ ดำ 3 ชั่วโมงหาเต้นบ่สะใจ อยากเอาอีกจัก 8 ชั่วโมง
มาแกส่งก็แค่อยากไปสไลเดอร์ หาแม่สิพาไปดอก
<laughs> ตดให้พัง ตดให้พังเลยมึงเห็ด
ไป โอ้